สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มีใครติดตามชมซีซั่นสองของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์อยู่บ้างเอ่ยนะคะ บทละครก็มีความรวดเร็วดีเนาะ ก็ไปฉึบฉึบฉึบเลยนะคะ การทำสงครามของซางเฉียนก็ใช้เทคนิคของการเดินนะคะ เดินเส้นตามแผนที่ <laughs> จากจุดนี้ไปจุดนั้นนะคะ โอ้ยก็รวดเร็วมากขึ้นไปอีกนะคะ ถึงเส้นทางการครองบัลลังก์นะคะ ของทางซางเฉียนเพื่อจะอยู่เหนือสามแผ่นดินนี้นะคะ นั่นก็คือซีเหยียนนะคะเซินหลงแล้วก็ห้าวหลิงทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้นะคะ การขึ้นครองเนี่ยขึ้นครองปกครองของเอ่อจักรพรรดิหรือว่ากษัตริย์ซางเฉียนนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นซีเหยียนนะคะ อันนี้เป็นซีเหยียนก็ขึ้นเป็นใหญ่นั่นเองค่ะ ก็ประสบการณ์ชีวิตนะคะของเซียวเยานั้นนะคะ ก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนเรียบร้อยแล้ว โดยที่ข่าวลือทั้งหลายก็โดนสร้างไม่ได้โดนสร้าง ต้องเรียกว่าถูกปล่อยออกไปโดยซางเฉียนนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้ถือได้ว่าเป็นวิธีที่ทำร้ายเสี่ยวเยามากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยห้าวหลิงหวังจีเสี่ยวเยา ผู้นี้ก็เป็นผู้หญิงที่มีความสูงศักดิ์แล้วก็ณจุดหนึ่งก็คือเอ่อด้วยความเข้าใจกันว่าซีหลิงเหิงนั้นนะคะ ก็เป็นราชินีเนาะของห้าวหลิงมาก่อนถึงแม้ว่าต่อมาก็จะเหมือนกับเลิกลากันแล้วก็กลับมาอยู่ที่ซีเหยียนแล้วก็ถึงได้เป็นแบบแม่ทัพเนาะของซีเหยียนในตอนนั้นที่ออกรบกับซือเฉินในศึกในศึกสุดท้ายระหว่างสองสามีภรรยานั่นน่ะนะคะพอข่าวมันออกไปแบบนี้นะคะทำให้เซียวเยาของพวกเราก็ตกเป็นเป้าหมายของการแบบโดนเยาะเย้ยแล้วก็นินทานะคะ ทั่วทุกถนนทั่วทุกตรอกซอกซอยเนี่ยในสายตาของทุกคนนั้นเซียวเยาก็เป็นลูกสาวนอกสมรสนะคะของทางซีเหยียนหวังจีก็คือซีหลิงเหิงนั่นเอง แล้วก็ทางด้านของปีศาจตัวโตนะคะอย่างซือเฉิน เพราะว่าข่าวลือเรื่องซือเฉินที่มีอยู่ทั่วไปนั้นเป็นเรื่องไม่จริงนะคะ เป็นเรื่องที่แต่งกันมานั่นเองค่ะ แล้วตัวของซีเหยียนหวังจีนะคะซีหลิงเหิงอ่ะก็คือได้รับการพูดว่าเป็น เป็นความอัปยศเนาะเพราะว่าเป็นภรรยาที่ไปมีชู้นั่นเองก็มีชู้สวมเขาให้กับทางด้านกษัตริย์ฮาวหลิงนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าโดนหลายดอกเลยสำหรับเซียวยาวของพวกเราค่ะก็มีแต่คนเอาเรื่องนี้ไปละเลงกันเต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นแล้วไม่มีใครเลยในแผ่นดินนี้นะคะทั้งสามแคว้นที่จะทนต่อเรื่องราวของเซียวเยาได้ถ้าพูดถึงเป็นประชาชนแล้วก็คนทั่วๆไปนะคะการเคลื่อนไหวของซางเฉียนในการที่ปล่อยข่าวลือออกไปในครั้งเนี้ยเป็นเรื่องราวของการยิงปืนนัดเดียวนะคะฆ่านกไปสามตัวค่ะนั่นก็คือนะคะตัวที่หนึ่งคือเซียวเยาไม่เพียงแต่จะต้องตัดความสัมพันธ์กับทางกษัตริย์ห้าวหลิงโดยสิ้นเชิงเท่านั้นนะคะก็ เอ่อณจุดนี้จะช่วยแบบคือในความคิดของซางเฉียนเนี่ยจะช่วยทำให้เสี่ยวเยาไม่ตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะในตอนที่กองทัพของของซางเฉียนนะคะจากซีเหยียนนั้นโจมตีฮาวหลิงนั่นเองแต่ณจุดนี้นะคะยังผลักไปให้เซียวเยานั้นเป็นหนามยอกอกด้วยค่ะที่มาอยู่เคียงข้างศัตรูนะคะของแบบศัตรูของซือเฉินซึ่งก็มีอยู่นับไม่ถ้วนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเซียวเยานั้นก็จะต้องอยู่กับเขาเพราะว่าเขาเท่านั้นที่สามารถจะคุ้มครองปกป้องเซียวเยาได้นะคะนี่คือความคิดของเกอเกอนะคะแต่นะคะในการกระทำของซางเฉียนในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้หัวใจของเซียวเยาเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นเลยนะคะเพื่อให้ซางเฉียนสามารถใช้โอกาสนี้ค่ะบีบนะคะบีบบังคับเข้าไปในหัวใจของของเซียวเยาก็คือเนี่ยแหละประการที่สามก็คือเซียวเยานั้นจะต้องอยู่อยู่ในนามของการดูแลของซางเฉียนไปตลอดชีวิตเลยนะคะอันนี้ก็คือผลสามประการที่ซางเฉียนนั้นได้คิดเอาไว้เรียบร้อยค่ะแต่สิ่งที่ซางเฉียนคิดไม่ถึงนะคะพอดีว่าแหมอำนาจมันมีแล้วมันบังตาค่ะก็เลยไม่ได้สนใจหัวใจของของเซียวเยาเลยนะคะคือเขาอะไม่เข้าใจเซียวเยาค่ะเซียวเยานั้นมีประสบการณ์ชีวิตที่มีความคลุมเครือนะคะแล้วก็เจ็บช้ำมามาก่อนมานานแสนนานแล้วนะคะโดยเฉพาะนะคะในช่วงที่โดนไอ้เจ้าปีศาจจิ้งจอกจับตัวไปนะคะในตอนที่ลงแอบหนีมาจากท่านหวังหมู่ค่ะก็พอลงมาแล้วก็ถูกไอ้ปีศาจจิ้งจอกมันหลอกเนาะก็เลยจับตัวไปทรมานนะคะซึ่งในตอนนั้นนะคะเซียวเยาอะค่ะรอท่านแม่ก็คือซีหลิงเหิงมารับเนาะแล้วก็รอซางเฉียนด้วยอยู่ที่เออนี่รู้ละหุบเขาอี้ซานนะคะก็คือที่ที่หวังหมู่อยู่รอเบาๆไปเจ็ดสิบปีค่ะแต่ว่าก็ไม่มีใครมารับนางเลยนะคะไม่มีใครรักษาคำพูดเลยนะคะทั้งท่านแม่แล้วก็ซางเฉียนไม่มาค่ะเพราะฉะนั้นคนเดียวนะคะที่ตัวเองนั้นแบบได้เคยพบเนี่ยก็คือสาวใช้ที่ทางด้านกษัตริย์ห้าวหลิงนั้นส่งมาเพื่อส่งของขวัญให้นะคะก็คือพ่อ พ่อส่งโน่นนี่มาให้ในตอนที่ ลูกสาวอย่างเซียวเยาไปอยู่ที่เขาอีสานนะคะแต่ว่ายายสาวใช้คนนี้ล่ะค่ะก็เรียกได้ว่าปากแจ๋วนะคะชอบขี้นินทาค่ะในตอนที่เซียวเยานั้นแอบซ่อนตัวอยู่ที่ใต้ท้องรถต้องการที่จะกลับไปที่เขาเบญจเทวะเนาะอยากจะกลับไปหาพ่อนะคะไปเซอร์ไพรส์ค่ะกษัตริย์ฮาวหลิงแต่ว่าคาดไม่ถึงค่ะเซียวเยาได้ยินนะคะยายสาวใช้ปากแจ๋วนั้นก็พูดว่าตัวของเซียวเยาเนี่ยเป็นเหมือนกับแบบลูกนอกสมรสเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ชั่วร้ายของซีหลิงเหิงแล้วก็นายพลนะคะซือเฉินของเฉินหลงอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยกับราชวงศ์ของฮาวหลิงนะคะซึ่งณสิ่งนี้นะคะเซียวเยาที่แอบอยู่ใต้ท้องรถม้าเนี่ยได้ยินค่ะก็ เออได้ยินถึงว่าความเมตตากรุณาของกษัตริย์ห้าวหลิงที่ไม่ได้ฆ่าเสี่ยวเยาไปซะเนี่ยก็ถือว่ามีเมตตามากแล้วนะคะแล้วเนี่ยเสี่ยวเยาจะยังต้องการกลับไปห้าวหลิงอะไรแบบเนี้ยโอ๊ยตายละแบบไม่น่าจะกลับไปเลยไม่ไม่อยากจะต้อนรับนะคะคือความปักแจ๋วของใหญ่ใหญ่สาวใช้คนนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้โลกทั้งใบนะคะของเสี่ยวเยานั้นก็ล่มสลายไปในคราวเดียวเลยนะคะนางก็จำได้ว่าในตอนที่นางเป็นเด็กนางเคยเหมือนกับเห็นซือเฉินมาพบท่านแม่ของนางด้วยตาของนางเองค่ะนางก็เลยกลัวว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงเว้ยเฮ้ยมันก็เลยเป็นปมในชีวิตของนางมาเช่นเดียวกันนะคะนางมีความกลัวมากเลยที่นางนั้นจะเป็นนอกนอกลูกสาวนอกสมรสจริงๆของท่านแม่ของนางแล้วก็ซือเฉินนะคะนางก็กลัวว่ากษัตริย์ห้าวหลิงจะไม่รักนางแล้วนางก็ไม่กล้าแม้แต่จะถามความจริงจากกษัตริย์ห้าวหลิงด้วยตัวเองค่ะเสียเซลล์ไปเลยนะคะนี่นางสิ่งที่นางทำได้นะคะนางก็แบบเออค่อยๆออกจากไอ้รถม้านั้นอย่างเงียบๆนะคะไม่กลับละไม่ไปห้าวหลิงละจากนั้นก็เดินด้วยความแบบงงๆซึมๆของนางไปเรื่อยๆแล้วก็ไปถูกล่อลวงโดยปีศาจจิ้งจอกจับตัวไปแล้วก็ถูกทรมานนะคะอยู่โอ้ยนานนานมากหลายๆปีจากนั้นก็ไปตั้งรกรากอยู่ในเมืองชิงซุยหลังจากที่ที่ทางนางเอกของพวกเราก็สามารถจะฆ่าไอ้ปีศาจจิ้งจอกตัวนั้นได้แล้วก็ชิงเอากระจกชิงชิงมาด้วยนะคะทีนี้อาตัดฉึบเรื่องราวต่อมาเสี่ยวยาวของพวกเราได้กลับมาเป็นองค์หญิงนะคะเป็นหวังจีหวังจีห้าวหลิงละเออหวังจีเสี่ยวยาวห้าวหลิงนี้ก็ตัวของนางเองนั้นนะคะก็มักจะพยายามไม่คิดถึงแต่ว่ามันก็มีความเจ็บปวดที่ซ่อนลึกๆไว้ในใจเมื่อสัมผัสมันเมื่อเมื่อคิดถึงมันนะคะเพราะฉะนั้นตัวของนางเองเนี่ยคือนางพยายามจะต่อต้านต่อต้านซือเฉินว่าไม่ใช่คนเนี้ยไม่ใช่แล้วก็ข่าวลือก็เป็นปีศาจแบบโหดร้ายด้วยโอ้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยไม่ใช่พ่อข้านะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะเซียวยาวก็มีความเชื่อมาโดยตลอดว่าคือสร้างความเชื่อในใจว่านี่แหละกษัตริย์ห้าวหลิงนี่แหละเป็นพ่อของนางแต่นางไม่เคยจะกล้าถามความจริงเลยนะคะว่าทำไมท่านแม่ของข้าจึงทิ้งข้าไปในตอนนั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เรื่องราวของเป็นพ่อของข้าจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ไม่กล้าถามค่ะเซียวยาวนั้นก็เดาว่านางเองนะคะจริงๆแล้วในใจลึกๆของนางอะนางก็เดาว่านางคงไม่ใช่ลูกสาวของกษัตริย์ห้าวหลิงหรอกแต่นางก็เต็มใจที่จะอยู่แบบเนี้ย <laughs> อยู่แบบอยู่แบบยังไงดีอะอยู่แบบถูกกษัตริย์ห้าวหลิงหลอกไปเรื่อยๆแล้วก็แซงทำว่าตัวของนางเองเป็นลูกสาวแท้ๆของเขานะคะนี่ก็คือนี่ก็คือความหนึบๆของความเป็นเซียวเยานั่นเองค่ะนางก็จะสร้างโลกอะไรของนางขึ้นมาในใจอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ณจุดนี้นางเองก็ไม่ได้โลภในสถานะอันสูงส่งของการเป็นองค์หญิงอะไรนะคะ แค่ต้องการให้มีพ่อ เออ อยากจะมีพ่อมีแม่ เออ อยากจะมีใครบางคนที่นางสามารถจะคิดถึงได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อซางเฉียนนั้นใช้ข่าวลือนี้ค่ะ เพื่อทำให้เสี่ยวเยานั้นรับรู้ความจริงนะคะ ว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่มันเป็นข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ ก็ทำให้นะคะ ทางด้านของเสี่ยวเยาก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยต้องหันมามองว่าตกลงแล้วเรื่องที่เขาเล่ามา เออ ในตอนนี้มันเป็นความจริงแล้วที่นางเป็นลูกของซือเฉิน แล้วซือเฉินเป็น เป็นคนแบบไหนอ่ะ เป็นปีศาจฆาตกรรม เป็นคนที่ชอบฆ่าคนอะไรแบบนี้นะคะ เสี่ยวเยาก็มีความละ ละอายใจที่ตัวเองนั้นเป็นลูกสาวของซือเฉินนั่นเองค่ะ ความรู้สึกเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปเจอเรื่องราวเกี่ยวกับซือเฉินนั้นนางก็จะมีความกำมือกำมือแน่นแล้วก็ตาก็จะแดงๆนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคิดถึงพ่อ แต่รู้สึกว่าละอายใจที่เกิดมาเป็นลูกสาวของ ของปีศาจฆาตกรรมแบบนี้ของปีศาจที่โหดร้ายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คือความจริงแล้วซือเฉินนั้นเป็นคนที่ใจกว้างมีเมตตามากๆเลยนะคะ เขาวางนะคะ เขาดูแลหมดทั้งตำแหน่งของคนที่เป็นครอบครัวของเขา แล้วก็ประเทศแว่นแคว้นของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในจุดนี้ก็ควรค่าที่เสี่ยวเยานั้นจะต้องยอมรับความเป็นซือเฉินให้ได้นะคะ ดังนั้นในนิยายก็เลย ก็เลยจะมีตอนที่แบบเออ เอ่อทางด้านของความรู้สึกดีๆ แล้วก็ความเป็นตัวตนเป็นคนดีของซือเฉินก็ถูกเปิดเผยโดยทางด้านของคุณลุงหลี่หลงนะคะ แต่ว่าหลี่หลงนั้นก็ใน ในทีวีก็แบบเออในในนิยายด้วยท่านก็เสียชีวิตไปก่อนที่เสี่ยวเยาจะได้รู้ความจริง แต่ว่าคนที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็มีความนับถือท่านจอมพลท่านเอ่อท่านนายพลนะคะซือเฉินมากๆเลยก็คือเซียงหลิวนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะซางเฉียนไม่สามารถจะเข้าใจเสี่ยวเยาได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของซางเฉียนนั้นไม่ได้แบบระทมทุกข์เหมือนกับเสี่ยวเยานั่นเองนะคะ แม้ว่าท่านแม่ของซางเฉียนนั้นจะทิ้งเขาไปก็คือ ก็คือเสียชีวิตไปเร็วแต่ว่านะคะ แต่ว่าท่านพ่อของซางเฉียนนั้นก็คือทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันไปทั่วใต้ล่านะคะ เป็นคนดี เออ เป็นคนที่แบบทุกคนยกย่อง เพราะฉะนั้นซางเฉียนเนี่ยจะไม่มีวันละอายใจที่มีท่านพ่อท่านแม่แบบนั้นนะคะ ดังนั้นการที่ซางเฉียนนั้นนะคะ แทงประสบการณ์ชีวิตของเซียวเยาออกไปแบบนี้ โดยคิดว่าการให้สถานะอันสูงส่งของ เอ่อ ถ้าไม่ได้เป็นหวังจีของทางด้านห้าวหลิงมาเป็นหวังจีของซีเหยียนก็ได้นะคะ เขายินดีที่จะแบบโอ้โหแต่งตั้งให้เลยค่ะ ยิ่งกว่าตำแหน่งองค์หญิงก็ได้ แต่ว่านะคะตำแหน่งไอ้เหล่านี้โชคลาภเหล่านี้คือมันไม่ใช่สิ่งที่ฝ่ายสาวเขาอยากจะได้มันไม่ใช่เขาอยากได้ความอบอุ่นอยากได้แบบอยากได้ความภาคภูมิใจในตัวพ่อแม่ของเขาอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ซางเฉียนนั้นไม่เข้าใจเสี่ยวเยาเลยค่ะเสี่ยวเยานั้นต้องแบกรับภาระทางจิตใจของการเป็นลูกสาวนอกสมรสนะคะก็คือใครๆก็เชื่อว่าแม่มีชู้นะคะแล้วก็พ่อเป็นปีศาจโหดร้ายนะคะเพราะฉะนั้นตัวของนางเองก็จะละอายใจกับพฤติกรรมของพ่อแม่เสมอคือเป็นความเข้าใจผิดของนางเนาะว่านางไม่สามารถจะเงยหน้าเชิดหน้าเอ่อเดินหลังตรงได้อะไรประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะก็เลยเป็นฉากที่เออในเสี่ยวเยานั้นจะต้องมาร้องไห้อย่างขมขื่นต่อหน้าป้ายวิญญาณของลุงหลี่หลงนะคะเพราะว่ามีเพียงแค่หลี่หลงเท่านั้นที่เคยเป็นลูกน้องเก่านะคะของการนำทีมโดยท่านนายพลซือเฉินเนี่ยแหละค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะเซียงหลิวมาค่ะเพราะว่าเซียงหลิวเองนะคะก็เข้าใจได้ดีแล้วตัวเซียงหลิวเนี่ยเป็นผู้ที่มีปม <laughs> มีปมมากกว่าทางด้านของเสี่ยวเยาอีกนะคะคือเขานั้นไม่มีทั้งพ่อแล้วก็ไม่มีทั้งแม่ด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนเด็กกำพร้าเหมือนกันอีกเช่นเดียวกันก็สามารถจะเข้าใจได้นะคะเขาก็เรียกซือเฉินว่า General เลยนะคะคือเรียกให้เกียรติสุดๆว่าท่านนายพลซือเฉินนะคะก็บอกว่าทุกครั้งที่ทางด้านของหงเจียเนี่ยส่ง เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าไหว้ไหว้ดวงวิญญาณของเพื่อนเก่านะคะก็จะมีการยกย่องนะคะท่านซือเฉินอยู่เป็นประจำเลยก็เป็นเซียงหลิวนะคะก็ให้ให้กำลังใจเสี่ยวเยาไปในแบบของเขานะคะบอกเลย <laughs> ในแบบของเขานะคะแล้วก็ให้เสี่ยวเยานั้นรู้ว่าในในหัวใจนะคะของกองทัพของ ทางด้านเซินหลงที่นำโดยซือเฉินนั่นน่ะคือซือเฉินนั้นเป็นแม่ทัพที่ต่อสู้อยู่เคียงข้างซึ่งกันและกันเลยนะคะแล้วก็คือทุกชีวิตน่ะที่อยู่ในกองทัพนั่นก็เป็นทหารหาญที่ซือเฉินนั้นก็รักทุกคนคือคือพูดให้ทางด้านของเซียวเยานั้นมีความรู้สึกที่แบบเออดีภาคภูมิใจในความเป็นพ่อมากขึ้นของซือเฉินนะคะไม่ใช่เป็นในแนวที่เป็นข่าวลือสำหรับที่หวานเล่าตรงนี้นี่มันอาจจะไม่มีบทพูดอยู่ในบทละครนะคะเพื่อนๆแต่ว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยค่ะก็คือมันก็จะมีในจุดที่นางเอกของพวกเราค่อยๆซึมซับว่าจริงๆแล้วพ่อเนี่ยเป็นคนที่แบบเอ้ยต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันนะของใต้ล่าแห่งนี้ไม่มีแบบระบบศักดินาที่จะต้องที่จะต้องมีคน สูงกว่าสามารถจะสั่งแล้วก็แบบสั่งใครไปตายก็ได้อะไรแบบนี้นะคะคือเขาสู้เพื่อเพื่ออิสรภาพเออการปลดปล่อยเนาะอิสรภาพให้มีความเท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ไปเข้ากับแนวทางของของเหล่าบรรดาชนชั้นสูงขุนนางแล้วก็เหล่าบรรดาราชวงศ์เลยอะนะคะซึ่งคำปลอบใจนะคะแล้วก็การแบบพูด พูดเกี่ยวกับชีวิตของเซียงหลิวที่มันดูแล้วลำบากน่าสังเวชมากกว่า ให้กับเซียวเยาได้ฟังนั้นก็ทำให้เซียวเยานั้นยิ้มได้นะคะ รู้สึกดีขึ้น ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นคำปลอบใจที่เซียวเยานั้นต้องการจริงๆค่ะ แทนที่จะเป็นประโยคแบบที่ซางเฉียนพูดเนาะประมาณว่าเออถึงไม่ได้เป็นหวังจีของทางห้าวหลิงเนี่ยก็มาเป็นหวังจีของซีเหยียนก็ได้ คือซางเฉียนนั้นไม่เข้าใจเซียวเยาเลยนะคะ คือถ้าเข้าใจนิดนึงคำพูดเหล่านี้จะไม่จะไม่ออกมาจากปากของเขานะคะ การปกป้องนะคะ การดูแลแล้วก็การจัดการของซางเฉียนเกอเกอเนี่ยนะคะสำหรับเซียวเยาแล้วส่วนใหญ่มันมาจากมุมมองส่วนตัวของตัวซางเฉียนล้วนๆนะคะ <laughs> บทออกมานี่คือเรียกได้ว่าเอ่อถอดสมการแล้วเท่ากับความเห็นแก่ตัวเลยนะคะ คือออกมาเป็นสูตรนี้ก็คือผลลัพธ์ก็คือความเห็นแก่ตัวเลยสำหรับซางเฉียนนะคะ โดยที่เขาปราศจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเซียวเหยานั้นต้องการอะไรในชีวิตนี้ค่ะส่วนเซียงหลิวนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเก้าหัวเก้าปากก็จริงแล้วมักจะพูดอะไรโคตรจะคลุมเครือ แล้วก็มีมีความแบบไม่ค่อยอยากจะพูดด้วยสำหรับเซียงหลิว แต่ว่าถ้านะคะเป็นคำพูดที่ต้องปลอบโยนแบบปลอบโยนเซียวเหยาเนี่ยคือจะเป็นคำพูดที่แบบพูดน้อยแต่ว่าพูดมาแล้วมันก็สามารถจะปลอบโยนได้จริงๆ เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่แบบเข้าใจเซียวเหยาจริงๆนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ episode นี้นะคะ <laughs> เราก็หยิบเนาะหยิบฉากต่างๆในละครมา เอ่อมาวิเคราะห์กันให้ลึกมากยิ่งขึ้นโดยอาศัยพื้นฐานข้อมูลอ้างอิงจากในนวนิยายต้นฉบับนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ